กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายธีระชัย แสนแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับกับผมขอร่วมอภิปราย ร่างพระราชบัญญัติ ว่าด้วยการออกเสียงประชามติ ซึ่งคณะ กรรมาธิการร่วมกันพิจารณาแล้วเสร็จ เสนอกลับมายังสภาของเราในวันนี้ ท่านประธานครับการรายงานของคณะกรรมาธิการร่วมของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ มีเพียงประเด็นเดียวครับท่านประธานครับแต่เป็นประเด็นที่กระผมเคยร่วมอภิปรายมาแล้ว สองครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม ไม่พูดก็ไม่ได้เพราะพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีสั่งมาให้พูดครับ นั่นคือการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สิบสามครับท่าน ประเด็นเกี่ยวกับข้อยุติการออกเสียงประชามติ ซึ่งคณะกรรมการร่วมซึ่งมีสสทั้งสว มีมติ เห็นตามสวคือข้อยุติในการออกเสียงประชามติที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ จะต้องมีสองเงื่อนไขก็คือ การทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญจะต้องมีพี่น้องประชาชนออกมาทำ ประชามติมากกว่ากึ่งหนึ่ง นั่นคือเรา มีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนน สมมุติว่าห้าสิบล้านคนในประเทศนี้ ในการทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะครับจะต้องมีพี่น้องประชาชนออกมาทำประชามติไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าล้านคน ถ้าออกมาไปถึงการ ออกเสียงประชามติ ก็ไม่เป็นข้อยุติ นั่นก็คือประชามติมันก็เป็นหมันครับท่านประธานครับ ผลคือไม่ว่าท่านจะยกร่าง แก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ให้ดีเลิศประเสริฐศรีอย่างไร จะยกร่าง ให้รัฐธรรมนูญ เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นอย่างไร แต่วันทำประชามติที่พี่น้องประชาชนออกมาไม่เกินยี่สิบห้าล้านคน เราก็ไม่สามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้สำเร็จ ข้อที่สองครับท่านประธานครับเงื่อนไขข้อที่สองเป็นเงื่อนไขที่ คณะกรรมการร่วมกันชุดนี้ยืนยันตามการแก้ไขของสว คือเงื่อนไขที่ว่าการออกเสียงประชามติจะได้ข้อยุติต่อเมื่อมีคะแนนเสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งของคะแนนเสียงทั้งหมด นั่นคือถ้าเราจะแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เราจะต้องได้คะแนนเสียงเห็นด้วยกับการแก้ไขมากกว่าคะแนนเสียงไม่เห็นด้วย รวมกับงดออกเสียงอีก มันก็ยังไม่เพียงพอนะครับท่านประธานครับ พี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านเขาอาจจะสับสับสับสน ประชาธิปไตยเนี่ยอย่าไปสร้างความสับสนให้กับชาวบ้านเลยครับ แต่จะต้องมีคะแนนเสียง เห็นด้วยกับการแก้ไขมากกว่ากึ่งหนึ่งของคะแนนเสียงทั้งหมด อย่างที่กับผมได้ยกตัวอย่างในเงื่อนไขข้อแรก เราจะต้องมีคนออกมา ออกเสียงมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านคนข้อแรกนะฮะ และจะผ่านเงื่อนไขข้อแรกได้ เราจะต้องมีคะแนนเสียงเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญมากกว่า สิบสองจุดห้า ล้านคนครับ อันนี้ก็สองชั้นของพวกท่านนะฮะ มันยากไหมล่ะครับท่านประธาน ท่านพิเชษฐ์ที่ผมเคารพครับมันยากไหมครับ ชี้ออกไปข้างๆที่คณะกรรมการนะ ที่อุดรธานีเมื่อคราวที่แล้วมีการเลือกตั้ง เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมานั้นเลือกตั้งนายกอบจ เราไปหาเสียงประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนไปลงคะแนนเสียงให้นายกอบจ ก็ไปหาเสียงรณรงค์หาเสียงโอ้โหคนมาฟังเป็นหมื่น หลายๆเวที นะครับ ทั้งพรรคฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลก็ไปช่วยกันที่นั่น ประชาสัมพันธ์แต่คนมาลงคะแนนเสียงเพียง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับท่านประธาน ก็นี่ก็รู้อยู่แล้ว นะครับ มันเรื่อง เล็กๆจะทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้เรื่องง่ายๆทำเป็นเรื่องยากไปได้ มันคืออะไรกันวะประเทศนี้ ท่านประธานครับ หากนับย้อนไปถึงเดือนช่วงเดือนสิงหาคมปีนี้เนี่ยแหละครับ ช่วงระยะเวลาสี่เดือนเท่านั้นครับ นับจากวันที่สภาผู้แทนราษฎรของเรามีมติเอกฉันท์เห็นชอบ ให้ใช้กติกาเสียงข้างมากหนึ่งชั้น แล้วส่งไปยังสวเพื่อพิจารณาแต่สวก็กลับใช้กติกาเสียงข้างมากสองชั้นอีก เมื่อความเห็นของทั้งสองสภาไม่ตรงกันเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานั้น สภาผู้แทนของเรานี่แหละครับก็ยืนยันครับว่าจะต้องใช้กติกา ข้างมากหนึ่งชั้นเท่านั้นเองซึ่งผมก็ไปปลายเมื่อเดือนตุลาที่ผ่านมานั้น จึงเป็นที่มาของการตั้งคณะกรรมการร่วมทั้งสสและสวข้างละเท่ากันครับท่านครับ เพื่อพิจารณาประเด็นนี้ร่วมกันให้รอบคอบอีกครั้งหนึ่ง จนเข้ามารายงานในของเราวันนี้แหละฮะ มันรอบคอบแล้วเหรอครับ ไม่ฟังเสียงนกเสียงกาเลยฟังใครก็ไม่รู้ ท่านประธานที่เคารพครับ กับผมยืนยันนะครับว่าการที่กับผมยืนยันมาตลอดในการอภิปรายพระราชบัญญัติฉบับนี้สามครั้ง ว่าข้อยุติของการออกเสียงประชามติ ในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ จะต้องใช้กติกาเสียงข้างมากหนึ่งชั้นก็เพียงพอแล้วเหมาะสมแล้วครับ เป็นเรื่องง่ายสำหรับพี่น้องประชาชนในการที่จะมาลงคะแนนเสียง นะครับ ไม่ใช่ว่าจะทำให้การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญปีหกสิบนี้ ที่คิดนะฮะ แต่ให้ผ่านได้ง่ายขึ้นนะครับ แม้ความจริงที่พวกเราทุกคนพี่น้องประชาชนทุกคนก็รู้อยู่แก่ใจอยู่นะครับอยู่เต็มอกแล้วนะครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบเนี่ย มันมีกติกาที่บิดเบี้ยว เป็นต้นเหตุของปัญหาบ้านเมือง และรู้อยู่เต็มอก ใครก็รู้ครับท่านครับ ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ยกร่างมาอย่างไง หรือพวกเราสมควรอนุรักษ์รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไว้ ท่านประธานครับ ก็ผมอยากจะขอกราบเรียนท่านประธานเป็นบทข้อสุดท้ายๆแล้วล่ะฮะว่า ก็ผมเห็นว่าการออกเสียงประชามติในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ จะต้องใช้กติกาเสียงข้างมากหนึ่งชั้นนี่แหละครับ และจะต้องรักษาสิทธิ์ของพี่น้องประชาชน จะเป็นการเคารพเสียงของพี่น้องประชาชนที่เป็นอำนาจอธิปไตยที่แท้จริง เพราะ จำนวนเสียงเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญคือเจตจำนงแท้จริงของพี่น้องประชาชนที่ต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ฉบับนี้ ท่านประธานครับท่านอย่าลืมนะครับว่า บางฝ่ายได้ประโยชน์จากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ย่อมไม่อยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลงกติกาใดๆทั้งสิ้นแม้กระทั่งทุกวันนี้หากวันหนึ่งเราต้องมีการทำประชามติแล้วฝ่ายไม่ออก ไม่อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงใช้แรงจูงใจ ให้พี่น้องประชาชนไม่ออกมาประชามติ ไม่ออกมาทำประชามติ นะครับนั่นก็ ก็ไม่ได้ผลนะครับ แล้วงบประมาณของประเทศที่จะต้องสูญเสียไปอ่ะมันก็เปล่าประโยชน์ เชื่อผมเถอะครับ ผมเดาได้เลยนะครับดังนั้น ครับท่านประธาน กับผมเห็นว่าการใช้กติกาเสียงข้างมากหนึ่งชั้นนั้น คือเราเอาเพียงคะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่ง มาตัดสินใจก็เพียงพอแล้วครับท่านประธานและยืนยันเจตจำนงที่แท้จริงของพี่น้องประชาชนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่พวกเราไปหาเสียงและบอกกับพี่น้องประชาชนว่าเราจะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นประชาธิปไตยให้กลับมาเป็นประชาธิปไตยสักครึ่งใบก็ยังดีครับท่านประธานครับขอกราบขอบคุณครับ